งานเข้าพระเอกหนุ่มบ้าพลังอีกแล้วค่ะ เมื่อพ่อเหมเนื้อทองเจมส์มาจากละครข้าบดินทร์เจอบทสุดหินแบบท้าทายทุกองศาการแสดง กับฉากที่ต้องยอมรับโทษติดคุกคนเดียว เพื่อช่วยประเทศชาติ งานนี้เจมส์ลงทุนทนร้อนอบอ้าวจากโลเคชั่นคุกยังไม่พอ ยังต้องทนฝนทนเปียก กับฉากหนีตายกลางน้ำเพราะกำลังจะถูกนำตัวไปยิงเป้า เบื้องหลังทรมานสุดๆ เพราะหนุ่มเจมส์ต้องถูกมัดมือมัดเท้าและดำน้ำอึดอยู่นานหลายนาที ทีมพ่อเหมดูฉากนี้ไปต้องกลั้นหายใจไปกับพ่อหนุ่มเจมส์ด้วยแน่ๆ ขนาดเจ้าตัวยังเอ่ยปากว่าฉากนี้ยากมากๆ แต่เพื่อแฟนๆละครข้าบดินทร์เหมทนได้ไม่มีบ่นด้วยค่ะ
ความยากก็คงจะเป็นเรื่องมุมกล้องครับมุมกล้องแล้วก็ การเขาเรียกว่า เวลาเราต้องจมอะไรเงี้ยเวลาใส่เสื้อผ้ามันก็จะทำให้เราไม่จมอะไรประมาณนี้ซะมากกว่าเพราะเสื้อผ้า โจงก็จะพองเป็นบอลลูนเป็นเหมือน เสื้อชูชีพครับผมนั่นแหละความยาก
ฉากนี้จริง ๆ แล้วไม่ได้ใช้เวลาสองวันนะครับใช้เวลาประมาณสามวันฮะก็ดีครับคือเขาเวลาเขาทำอะไรเขาก็ตั้งใจทำอยู่แล้วเจมส์ฉะนั้นเวลาเธอบอกให้ทำนู่นทำนี่ก็ได้ตามที่สั่งเพียงแต่ว่าความยากง่ายมีอยู่ที่เทคนิคในการถ่ายทำต่างๆนานามันมีอุปสรรคเพราะว่ามันไม่ได้ถ่ายบนบกตามปกตินะครับ